คือสมัยที่เป็นดีเจแบบเปิดรับงานแบบตามร้านนะ
อ่าอ่า
แล้วไม่ให้ไปเปิดคั่นวงนะ
อืม
รู้เลยคือเราแม่งไปในสภาพมวยรองเจแม่งก็เหมือนแบบมาเปิดคั่นเวลาจริงๆอ่ะพุ่งตรงนะไอ้เหี้ยร้านมึงเปิด YouTube ก็ได้แต่บางทีบางร้านแม่งก็มองดีเจเป็นพ็อปไง
เออใช่กำลังพูดถึงเลยแม่ง
มีคนมายื
เก๋
นเอามือจับหู
ๆอืม
จับไอ้ตัวหมุน pitch speed อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เฮียแล้ว after party เนี่ยแม่งแบบไอ้เฮียแขกแม่งเมาแล้วอะ มีป่ะแบบมาเชี่ยเราเปิดตาม feel เราแล้วแม่งมาขอแบบสามช่า
มีร้อยพ่อพันแม่สิ่งที่ดีเจรับงานแบบนี้จะต้องเจอมึงทำใจไม่ได้มึงก็อย่าไปรับแต่ถ้ามึงเป็นพวกดีเจมนุษย์ตู้เพลงทำได้ก็ทำไปก็ได้ตังค์ก็อย่าไปซีเรียส
ผมจะแบ่งเป็นอย่างนี้เป็น body and soul นะ body ก็คือเฮียร่างกายเราก็ต้องแดกต้องกินต้องใช้ไอ้เฮีย
<laughs> แหมใช้คำฉลูใช่เหี้ย
<laughs> ว่า
ทำมาหาแดกอ่ะ
เออทำมาหาแดกก็คือไอ้เฮียเขาอยากฟังเพลงอะไรก็เปิดให้แม่งเหอะไอ้เฮียแล้วทีนี้ในส่วนของจิตวิญญาณของการเป็นดีเจเฮียแต่ละคนมันเป็นยังไงวะพี่อย่างของพี่เลย
<laughs> สมัย พี่เป็นเจ้าของร้านเหล้า
อ่า
แล้วเราก็เปิดเพลงเองด้วย
อืม
เราชอบตรงนั้นเคยมีเด็กเสิร์ฟเว้ยแม่งมาถามพี่บูมพี่บูมผมอยากเป็นดีเจแม่งต้องทำไงวะ
อืม
กูบอกเลยหันไปตอบแม่งคำเดียวเลยอันดับแรกเลยมึงต้องฟังเพลงเยอะกว่าคนปกติ ผ่านไปประมาณ5ปี เจอแม่งอีกทีนึง
อ่า
แม่งกลายเป็นดีเจสายเลเก้สายลาสตา
อืม
แล้วแม่งเดินมาบอกแล้วพี่ผมทำตามที่พี่บอก วันนี้ผมเป็นดีเจแล้วว่าไอ้เฮียนั่นแหละ
อืม
แค่นั้นถ้ามึงอยากเป็นดีเจมึงต้องฟังเพลงให้เยอะกว่ามนุษย์ปกติ
อืม
แล้วส่วนที่เหลือแนวทางเทคนิคเนี่ย มันจะมาตามเรื่อยๆตามที่มึงฟังเยอะเอง
อืม
แต่มึงก็อย่าลืมว่าสังคมทุกวันนี้ แม่งดูที่หน้าตาด้วย
อ่า
ใช่ไหม
ใช่อย่างเห็นแบบไอ้เหี้ยหน้าตาดีนมใหญ่ๆแม่งเป็นดีเจเยอะแยะเท่าที่พี่เห็นนะมันแม่งคือยังไงวะ
แม่งคือสูตรสำเร็จ
อืม
เพลงพวกนี้แม่งก็ไม่ได้ create ที่อะไรมากมาย
อืม
เราคือเราก็ไม่เหยียดกันหรอก ทางหรือตลาดมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
คนที่ไปฟังดีเจพวกนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจดนตรี คุณอย่าลืมนะคุณไปถึงคุณขายหน้าตาคุณขายเรือนร่าง เขาก็มองคุณแค่นั้น แต่ถ้าคุณมีฝีมือด้วยแล้ว
อืม
คุณได้ทั้งสองกลุ่มกลุ่มที่มาดูเทคนิคดีเจ ดูเซตเพลงแล้วก็ดูหน้าตาด้วยถ้ามึงได้สองอย่างนี้มึงก็
อ่า
เกิด
อืม
แต่ถ้ามึงไม่ใช่ตัวจริงมึงไม่ถึง มึงเปิดเพลงอยู่เดี๋ยวก็จะมีคนมากระซิบข้างหูมึงน้องทำพิเศษไหม กูไม่ชอบให้ใครมาขอเพลง
อ่าอ่า
<laughs> กูถือว่าถ้ามาฟังกูคือมาฟังเซตที่เรา create
อ่า อ่า
ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยไม่ใช่จ้างกูไปแต่พอถึงเวลาปุ๊บมึงมาขอสามช่า
อืม
ไม่ได้ดูถูกเพลงนะแต่เราคนละแนว
อ่าอ่าใช่ ใช่
คนละแนวดีเจสามช่าดีเจรถบัมบางคนแม่งเทคนิค เจ๋งๆก็มีเยอะ
อ่าอ่า
แต่ว่ามันคนละแนวคนละกลุ่มลูกค้ากัน
ดีเจแม่งเหมือนอาหารป่าวะพี่แม่งเหมือนมันเอาส่วนผสมแซ่บๆมารวมกันอะไรเงี้ย
เหมือนคนปรุง
เออ
เหมือนพ่อครัวใช่เหมือนพ่อครัว
สมมุติแม่งมีเพลงเพลงนี้แม่งแซ่บมากเราอยากเติมหวานเข้าไปในนี้เราก็มา
ก็อยู่เซตเราอะเราก็ดูเอาหน้างานเป็นยังไง
mix อ่า
ต้องทำยังไงได้ให้คนแม่งรู้สึก ไม่สะดุด feel แต่ยังอยู่ใน mood มีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงอันนั้นแหละ
ในมุมของคนไม่รู้ว่าอ้าวเฮียฟังเฮียอะไรวะมึงไม่ได้ซ้อมไม่ทำการบ้านมาเหรอ เออในหูพี่ฟังอะไรวะ
ทุกครั้งก่อนเปิดมันก็ต้องเช็คก่อนแหละ ว่า track นี้มัน
อ่า
มีปัญหาไหม beat ที่เราจับ ให้มันซ้อนกันมันตรงกันหรือยังก่อนที่เราจะปล่อยมันคือการ recheck ก่อนที่จะปล่อยเพลงทุกครั้ง
recheck นั่นหมายความว่าอ้าวอยู่บ้านพี่ก็ไม่ได้เซตมาเหรอ
ก็เซต
เซต
แต่ยังไงก่อนเปิดเราก็ต้องเช็คก่อน
อ๋อ
มันเป็นขั้นตอนไงไอ้เหี้ยเรา มึงเหมือนคนตาบอดอะถ้ามึงไม่ฟังหูฟังอะ
อ่าอ่า
เหมือนคนตาบอดไม่รู้เลยว่าที่มึงปล่อยไปอะมันถูกต้องไหมบางครั้งเราไม่รู้เดี๋ยวโอเคสมัยก่อนเป็นซีดีสะดุดไหม
อ่า
ซีดีมีปัญหาไหมพอมาเดี๋ยวนี้มันเป็นไฟล์โหลดเราก็ต้องไอ้เหี้ยไฟล์มันมีปัญหาหรือเปล่ามันก็ต้องเช็คบางครั้งปล่อยไปเอาไอ้เหี้ยเครื่องช็อตไอ้ไฟล์นี้แม่งมีปัญหาไอ้ไฟล์นี้เสียงแม่งไม่เอ้ยอยู่ดีทำไมเสียงมันไม่ได้มันก็ต้องมาดูเพราะบางครั้งบางเพลงเนี่ย
อ่า
ที่เขาทำมาเนี่ยเบสอาจจะบวมมากกว่าอีกเพลงหนึ่ง
อืม
เวลาเราปล่อยเราก็ต้องรู้ละพอเวลาช่วงนี้มันซ้อนกันเนี่ยถ้าเบสมันบวมมากคนเวลาเขาฟังข้างนอกเนี่ย มันจะรู้เลยเฮ้ยอยู่ดีเบสมันโด่งขึ้นมาเราก็ต้องทำให้มัน balance กันในช่วงที่มันซ้อนกันอยู่
มันก็ไม่ต่างอะไรกับดนตรีที่แม่งมี in-ear ที่คอยเออ
ใช่ ถูกต้อง
สายแม่งเพี้ยนสายกีตาร์เพี้ยนแต่มันจะ
ถูกต้องเราก็ต้องรู้ก่อนที่เราจะปล่อยออกไปแต่ง beat เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเช็คอีกทีว่าไอ้ห้องที่เราล็อกไว้อะ มันตรงเปล่า
แล้วไอ้มือเห็นแม่งหมุนเฮียอะไรกัน
นั่นแหละมีสองอันไอ้กลมๆเนี่ยคือ
อ่า
pitch speed
อ่า
เอาห้องให้มันตรงกันพอห้องมันตรงกันเสร็จเวลาปล่อยปุ๊บอย่างที่เมื่อกี้ที่บอกอะเราก็ต้องมาตั้ง สูงกลางต่ำเวลาเปิดไม่ให้สับหลับหูหลับตาบิดนะ
อ่า
มึงต้องนับจังหวะตอนบิด
Live Aid 1985ที่ วงที่แม่งเล่นต่อจากควีนอ่ะแม่งแทบจะท้อแล้วอ่ะเพราะควีนแม่ง
อืม
peak แม่งสุดละ เคยเจอแบบไอ้เหี้ยวง live band ที่เล่นจนเรา
มี มี
ไอ้เหี้ยไม่อยากกูไม่ขึ้นแล้วไอ้เหี้ยแม่งเล่นครับคนดูกระจุยไปขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ย
มี มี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 
แล้วเคลียร์ไงอะเราจัดการยังไงอะเอาอยู่ไหม
ก็ต้องดูหน้างานมี
อืม
เราก็เตรียมเพลงไปเลยเรารู้ละไอ้เหี้ยวงแม่งมาแม่งปั้นวงมันปั้น feel มาอย่างงี้งี้งี้
อืมอืม
เราก็ต้อง หักให้มันแบบ peak ไปเลย
อืม
คือเพลงแรกเนี่ยเหมือนต้องเพลงแรกต้องเหมือนปาระเบิดใส่คนดูเลย
อืม
เออ
แสดงว่าแม่งไอ้เหี้ยเราเซตจากบ้านมาเราก็ต้องดู feel เออดูหน้างานอีกที
ดูหน้างานอีกทีหนึ่ง ใช่
ไม่ง่าย
ไม่ง่าย สมัยอายุ20ไปปลาย30เนี่ยโอ้โหเป็นการเป็นดีเจนี่ ได้หญิงเยอะมาก เพราะเหมือนแบบ เราเหมือนแบบเป็นชายคนเดียวที่ยืนบนเวทีอ่ะ
อ๋อ follow song นะ
เออแล้วแม่งคือในร้านเนี่ยแม่งมีผู้หญิง50คนมันต้องมีสักคนกันแล้ววะ
ไอ้เหี้ยแม่งดีเจแม่งหมุนเหี้ยอะไรเก่งเนี่ย
กูต้องได้ผู้ชายคนนี้
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วไม่เห็นนิ้วโอ้โหจูนจังไอ้เหี้ยมาจูนหัวนมหน่อย
เออ เอออะไรอย่างนั้นไอ้สัตว์
เออ
<laughs> พี่ถึงบอกไงว่า ไอ้เรื่องความเมาเนี่ยนะ
อืม
หรือเรื่องยาเสพติดเนี่ยนะ
อืม
ถ้าคนไทย เอากูว่าวัยรุ่นไทยเนี่ย
อ่า
ถ้าแม่งเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้นะ มึงจะสนุก กับมันได้โดยที่มึงไม่ต้องใช้ยา
อืม
เพราะมึงรู้รายละเอียดว่าเฮ้ยเขาทำอะไรอยู่ไม่ใช่มึงฟังแต่ปลายทางแล้วก็บอกโอ้ยเฮียแม่งต้องเมาแม่งต้องเมา โอเคกูไม่เถียงหรอกบางทีเปิดเพลงกูก็มีดื่มมีอะไรบ้างเพราะมันบรรยากาศพาไป แต่มันก็ไม่ต้องถึงขนาดที่ต้องไปใช้ ยาอีหรือจะไปดมเคหรือจะอะไรเนี่ย มันไม่ต้องถึงขนาดนั้น ถ้าคุณเข้าใจรู้จักเพลงแล้วรู้รายละเอียดว่าเขาทำอะไรเฮ้ยแม่งสนุกตรงไหนนั่นแหละมันจะยิ่งทำให้เราไม่ต้องไปพึ่งเลย บางทีไปเวลาไปฟังดีเจหรือไปอยู่ตามปาร์ตี้อย่างเงี้ย คนที่เป็นดีเจไม่รู้นะอย่างตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งอินกับมันมากจนสนุกจนบางคนแม่งเดินมาถามเลย พี่ขอมั่งดิขอเหี้ยอะไรอ่ะ
อืม
พี่กินอะไรไม่มีไอ้เหี้ย
อืม
กูฟังแล้วกูรู้เรื่องกูอินกับมันได้กูมีสมาธิกับมันได้กูถึงสนุกกูไม่ต้องใช้ยา
อืม
เออ
ประเด็นนี้แม่งน่าสนน่าคิดอย่างหนึ่งนะเว้ยพี่แบบอย่างเราเห็น rockstar แม่งติด มันมีอะไร sex drugs and rock and roll สุรานารีดนตรีร็อกอะ
อืม
ไอ้เหี้ยมันยากนะผมว่าแม่งบางทีเข้าห้องอัดไอ้เหี้ยถ้าเมาขนาดนั้นว่ามันอัดเพลงไม่ได้แล้วเพลงแม่งมันใช้
<laughs>
skill อะความเมา
ใช่
มันเป็นเรื่อง image ปะวะ
ด้วย
อืม
เมามากๆเมามากๆหลุด feel กูว่าเปิดเพลงไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ไอ้เหี้ยหูแว่วไปหมดอะ
คือคอนเซปต์รายการผมอะแม่งอยากพูดถึงว่าไอ้เหี้ยคนไอ้คนที่ตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินทำงานรับผิดชอบครอบครัวส่งให้พ่อแม่โอเคเขาเป็นคนดีเขาไม่ผิด แต่มึงผมอยากบอกให้เขาอย่าลืมเว้ยเหี้ยชีวิตเขามีจิตวิญญาณมีสิ่งที่มีตัวตนมีสิ่งที่ชอบอย่างเงี้ย ผมว่าแม่งสำคัญพอๆกับร่างกายพอๆกับชีวิตเนี่ย พี่อยากพูดตรงนี้ยังไงเรื่องเนี้ย
หมายถึงว่าอย่าลืมสิ่งที่ตัวเองฝันใช่ไหม
ทั้งฝันทั้งความเป็นตัวตนคือเราต้องเหี้ยร่างกายอิ่มอะแต่จิตวิญญาณแม่งโหยหาอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ว่า ไอ้สิ่งนั้นที่คุณจะกินหรือสิ่งนั้นที่คุณอยากจะทำอยากจะอะไรเนี่ยแม่งคือกิเลสกิเลสมีได้ไม่ผิด นะ body and soul เนี่ยทั้งจิตวิญญาณทั้งร่างกายเนี่ย ร่างกายต้องการแม่งคือกิเลส จิตวิญญาณเราต้องการแม่งคือกิเลส เราต้องการได้ไม่ผิดแต่เราต้องรู้จักบริหารจัดการมันเพราะเราต้องรู้ไว้ว่าวันหนึ่งเนี่ยที่เราแม่งไม่มีกรอบ ไม่มีกติกากับกิเลสนะ มึงตามใจมันยังไงแม่งไม่มีวันสิ้นสุด ความอยากของมึงจะมีมากขึ้นเรื่อยๆมึงอยากนั่นอยากนี่อยากนู่นอยากนี่อยากนั่นอยากนั่นสุดท้ายไอ้เหี้ยมึงก็ ตายเพราะความอยาก มันไม่มีความสุขแต่ถ้ามึง control กิเลสตัวเองได้นะความสุขแม่งมาทันทีเลยมึงไม่ต้องรอว่าชีวิตมึงจะต้องรวย อย่างน้าเนี่ยคนบางคนอาจจะบอกเฮ้ยแม่งเป็นดีเจ ไม่มีงานประจำเป็นดีเจต้องต่อยแต่กูมีความสุขทุกครั้งที่กูเปิดเพลงปีนึงกูอาจจะรับอีเวนต์แค่2 ครั้ง เพราะงานนั้นคืองานที่กูไปแล้วกูไป happy ไอ้เหี้ยให้เปิดฟรีกูก็เปิด เพราะกูความสุขกูได้เจอกับคนฟังได้จัดอะไรใหม่ๆให้คนฟังคือง่ายๆ
เหี้ยผมอยากได้ดีเจบูมไปเป็นพ็อปในงานไปยืน
เป็นพ็อปในงาน
หมุน เก๋ๆต้องติดต่อทางไหนวะพี่
ก็มาช่อง TikTok เลยนะบูมขอเล่าหรือนะบูม V2 หรือมึงพิมพ์ใน Google เลยแฮชแท็กนะบูมขอเล่าเดี๋ยวขึ้นมาบาร์เลยแล้วก็ inbox เข้ามา
ไอ้เหี้ยถ้าแม่งมีคนเปิดอยู่มีคนบอกอ้าวนั่นแน็กอ่ะพี่จะพูดไง
เน็กพ้องนี่
God knows your lonely souls.